ประกาศิตยมทูตบทที่ 81 วิญญาณรักอมตะ อีกเนิ่นนานให้หลังบอเต็กซิ่งเกียมจึงสามารถเข็นเสียงออกมาได้ว่าเอกอัปรักษ์คือถูกแล้วเราเองบอเต็กซิ่งเกียมพันแง่หน้ากูเสียงสถานโหยหวนท่ามกลางเสียงกูยังไม่ทันจบสิ้นกระโดดปราดขึ้นสู่หลังม้าสะบัดบังเหียนวิ่งปราดออกไปในทันที มือกระบี่ทองที่ติดตามมา4คนได้ประคองสหายที่บาดเจ็บสาหัสทั้งสองขึ้นไปบนหลังม้าควบขับติดตามออกไปในคานั้นเช่นกัน จนเมื่อเงาม้าและคนสูญหายไปแล้วแต่เสียงกูอัสถานโหยหวนยังคงดังแว่วมาอย่างเรือนราง เป็นเสียงกูที่เปี่ยมด้วยความรันทดสลดหดหู่เต็มไปด้วยความข้างแขนของวีรบุรุษจนตอกแล้วโคกิมชิวยืนงงงันอยู่เป็นเวลาชั่วครู่จึงเดินช้าๆตรงเข้าไปยังที่เตียสู้งอซึ่งนอนแน่นิ่งกับพื้น ยกมือลูบคำไม่มีลมหายใจจะผ่อนออกมาเลยคิดจะยื่นมือไปลูบคำหัวใจของนางว่ายังเต้นอยู่หรือไม่แต่พอคิดขึ้นได้ว่านางเป็นอิสตรีที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องต่อความรักอย่างไม่คลอนคาย จึงต้องรีบล้างมือกลับมาในทันใดเพราะไม่ยินยอมที่จะให้มือของตนไปแปดเปื้อนเป็นราคีต่อร่างอันผุดผ่องของนางโคกิมชิวเมื่อมองดูโลหิตที่แห้งกรังทางมุมปากของนางอย่างงงันเสื่องซึม ในฉับพลันทันใดเงาร่างสายหนึ่งได้พุ่งเร็วดุจดังเหินบินออกมาจากราวป่าข้างทางที่ไม่ไกลนักโคกิมชิวพอเห็นผู้ที่มาโทสะพันพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงทันทีผู้ที่มานั้นคือบัณฑิตไตอาชญะโคกี้จงในคราบของผู้วิโยคนั่นเองขณะนี้ได้สวมใส่หน้ากากจนคืนสู่สภาพของผู้วิโยคอีกแล้วโคกี้จงพอผิวกายลงหยุดยืนแล้วก็ร้องอย่างละล้าละหลังว่า นางเป็นอย่างไรไปแล้วโคกิมชิวส่งเสียงเย็นเยือกขึ้นว่า ตายแล้ว อะไรนางตายแล้วถูกต้องเตียหม้อน้ำลงมือฆ่านางได้จริงๆ โคกี้จงยืนตัวสั่นงนเงนตลอดเวลาโคกิมชิวแค่นเสียงเย็นชาขึ้นแล้วกล่าวว่า การที่นางตายไปนี้นับว่าประเสริฐเลิศดีแล้วจะได้ปลดเปลื้องต่อความเจ็บช้ำอย่างที่ไม่มีปุถุชนคนใดจะทนทานก้ำกลืนไว้ได้ โคกี้จงลำพึงลำพันกับตนเองว่า นางตายแล้ว โคกิ้มฉิวตวาเสียงเกรี้ยวกราดขึ้นว่า หรือว่าท่านมีปิติยินดีโคกี้จงถอยกายไปสองก้าวยังตื่นตระหนกร้องเสียงเครือว่า หิวตีวาจาของเจ้าหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรเฮ้อนับแต่นี้ต่อไปท่านไม่จำเป็นต้องคอยหลบซ่อนอีกแล้วเพราะว่านางตายไปแล้ว หิวตีเจ้ามิอาจอภัยในความคับแค้นของเราไม่ข้าพเจ้าไม่ยอมอภัยให้แก่ท่านที่ขี้ขลาดอ่อนแอเห็นแก่ตัว นางแม้มีความรู้สึกได้ในปรภพก็จะไม่อภัยให้ท่านเช่นกัน นางได้ตายไปเพราะความรู้สึกคับแค้นที่แน่นอก ข้าพเจ้าทราบดีนางแม้จะตายก็มิอาจสงบใจไปสู่สัมปรายภพได้ หิวตีเจ้าโคกี้จงโถมกายไปที่ซากของเตียสู้งอร้องข้ามควรขึ้นว่า งอม่วยท่านตายแล้วแต่ข้าพเจ้าย่อมจะไปเป็นเพื่อนท่าน วาจากล่าวได้เพียงครึ่งเดียวก็ต้องชะงักไว้ใช้มือลูบคลำไปมาอยู่บนร่างนางเป็นเวลาชั่วครู่พันกระโดดลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวว่า นางยังไม่ได้ตาย โคเกี้ยมฉิวรู้สึกผิดคาดอย่างมากมายกล่าวด้วยเสียงพุ่งพล่านว่า นางไม่ได้ตายถูกแล้ว แต่นางไม่มีลมหายใจแม้แต่น้อยเลย ถูกแล้วแต่หัวใจนางยังไม่หยุดเต้น อาจบางทีเป็นอย่างไร ยังมีทางช่วยได้โคกี้จงกล่าวแล้วก็รีบนั่งยองๆลงตัวชีพจรของนางอีกครั้งจนเป็นเวลาเนิ่นนานให้หลังจึงทอดถอนหายใจยาวกระแทกกายนั่งไว้ที่ข้างร่างนางอย่างหมดหวังโคกิมยิวรีบถามอย่างร้อนรนว่า เป็นอย่างไร อวัยวะภายในเคลื่อนที่ไป3แห่งเส้นหัวใจจะขาดวิ่นภายในเวลา3ชั่วยามนี้ หากแม้ไม่ได้ยาวิเศษทรงประสิทธิภาพ ยาวิเศษทรงประสิทธิภาพจะหาได้ง่ายอย่างไรกัน โคกิมฉิวกล่าวอย่างสลดรันทดต่อไปว่า ตัวกอ ง้อเจ๋กล่าวย้ำอยู่ว่าชั่วชีวิตนี้ของนางไม่มีความทะเยอทะยานอันใดอีกแล้วขอเพียงได้พบหน้าท่านสักครั้งไม่ว่าท่านจะกลับกลายเป็นรูปลักษณะอย่างไรก็ตามแต่ทว่านางผิดหวังแล้วหากแม้นางจะพบชะตากรรม ในลักษณะนี้ไปจริงท่านจะมีความสงบใจได้อย่างไรกันโคกี้จงครางอย่างเจ็บช้ำน้ำใจแล้วกล่าวว่า หิวตีในสัมปรายภพ เราย่อมจะอยู่เคียงคู่กับนางจวบชั่วกาลนาน อะไรท่านฉิวตีหรือว่าเรายังจะแบกหน้ายังมีชีวิตต่อไปอย่างไร้อย่างอายได้โคกิ้มฉิวชาวูบไปทั่วร่างทันทีเบื้องหน้าสายตาตนกำลังมีโศกนาฏกรรมอย่างที่ไม่เคยมีมาตั้งแต่โบราณกาลมิว่าผู้ใดก็จนปัญญาจะมาห้ามปรามต่อโศกนาฏกรรมนี้มิให้ดำเนินไปได้เนื่องจากทุกสิ่งได้คิดมาอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ในทันใดนั้นเกิดปฏิภาณวูบขึ้นแล้วกล่าวว่า ตัวกอนอกจากบวนเมียอุ๋ยเซี่ยแล้วน่ากลัวไม่มีผู้ใดช่วยเหลือนางฟื้นคืนจากความตายมาได้ ถูกแล้วแต่กาลเวลามิอำนวยให้พวกเราจัดการช่วยเหลืออย่างไรได้อีก ถ้ำหลังม่านน้ำตกห่างจากที่นี้อยู่เท่าใด อย่างเร็วที่สุดต้องเป็นเวลา5ชั่วยามจึงจะเร่งฝีเท้าถึง เราทุ่มเทกันจนสุดความสามารถเท่าที่มีเถิด ไร้ประโยชน์หากเป็นตัวเปล่าอาจบางทีจะเสี่ยงชีวิตมันได้สักครั้งแต่มาดแม้นยังพาคนติดตามไปอีกโคกิ้มฉิวมีประกายตาคมกล้าขึ้นจนแวววาวกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ให้ข้าพเจ้าทดลองดู เจ้าจะได้หรือในเวลา3ชั่วยามระยะ500ลี้และยังมีคนคอยถ่วงอยู่อีกผู้หนึ่งมิได้ก็ต้องได้หรือว่าพวกเราจะนั่งดูนางให้ขาดใจตายไปต่อหน้าข้าพเจ้าพาคนท่านวิ่งตัวเปล่าตามติดไปจะต้องช่วงชิงเวลาไว้ให้ได้แม้เล็กๆน้อยๆก็ตามขณะนี้รีบเดินทางกันเถิดโคกิ้มฉิวคว้าร่างเตียสู้งอขึ้นไว้ในอ้อมแขนตวาเสียงกังวานว่าไปได้ถีบเท้าพุ่งปราดออกจากที่ทุ่มเทกำลังทั้งตัวมุ่งสู่เบื้องหน้าอย่างเร่งร้อนปานคุมข้างโคกี้จงก็วิ่งตามติดในระยะกระชั้นชิดคนทั้งสองต่างมีความรวดเร็วจนคล้ายดังเป็นควันสองสายได้ปลิวหายไป หนึ่งชั่วยามแล้วสองชั่วยามแล้วโคกี้จงได้เริ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนแทบทนไม่ได้โคกิ้มชิวก็รู้สึกเลือดลมพุ่งพ่านเบื้องหน้าสายตาเป็นประกายสีทองอยู่วูบวาบแต่กำลังใจที่เข้มแข็งคอยเคี่ยวเข็นอยู่ตลอดเวลา ความมุ่งหมายที่ตั้งใจไว้อย่างแม่นมั่นทำให้ไม่ยอมหยุดยั้งทรงกายแม้จะตายไปเพราะการวิ่งจนสุดกำลังนี้ก็ตามทีบนล่างยังมีภาระอันหนักอยู่อีกผู้หนึ่งและการวิ่งที่รวดเร็วไปกว่ายอดฝีมือธรรมดาของบูริมไปถึง2เท่าเช่นนี้นอกจากโคกิ้มชิวแล้วสภาพดังนี้จะไม่มีผู้ใดกระทำได้เป็นอันขาด อีก3ชั่วยามให้หลังทำหลังม่านน้ำตกได้เห็นลิบลิ่วอยู่กับตาคนทั้งสองวิ่งมาจนถึงที่เชิงเขา ก็สุดสิ้นกำลังที่จะปีนป่ายขึ้นไปได้อีก ถึงแล้วโคกิ้มชิวพอร้องคำว่าถึงแล้วออกไป พันรู้สึกสมองหมุนตาลายมือเท้าทั้งสี่คล้ายดังกระจัดกระจายออกจากร่างก็ปานกัน ล้มลงใส่ศิลาที่ข้างทาง จนไม่อาจตะกายลุกขึ้นนั่งได้อีกแล้วโคกี้จงก็กระแทกกายนั่งลงกับพื้นอ้าปากกระอักโลหิตออกมากองโต โคกิ้มฉิวมองจ้องดูพันฝืนหัวร่ออย่างขมขื่นเมื่อนั่งหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่คู่ใหญ่แล้วโคกี้จงก็ตะกิตะกายเคลื่อนไปที่ข้างกายโคกิ้มฉิว ยกมือลูบคำทรวงอกของเตี่ยสู้หงอ แล้วร้องเสียงแหบแห้งขึ้นว่า จบสิ้นกัน หน้ามืดวูบจนต้องล้มลงแน่นิ่งไปกับพื้นอีกหนหนึ่งโคกิ้มฉิวน้ำตาไหลพรากลงมาทันที ทั้งสองเสี่ยงชีวิตวิ่งอย่างสุดกำลังเท่าที่มีจนมาถึงจุดหมายปลายทางได้แต่มิคาดว่ากลับไม่มีทางช่วยเหลือเอาไว้ได้ดังความหวังอีกชั่วคู่ให้หลังโคกี้จงจึงได้สติขึ้นมาอีกครั้งส่งเสียงสะอื้นขึ้นว่า ชิวตีฟ้าดินได้ลิขิตมาเช่นนี้ ไม่ก่อนจะได้พบกับบวนเมียผู้มีอาวุโสนั้นข้าพเจ้ามิอาจจะทอดอะไรใยดีได้ไปกันเถิดขึ้นยอดเขากันคนทั้งสองตะกายลุกขึ้นยืนเคลื่อนเท้าปีนป่ายไปบนยอดเขาอย่างลำบากยากเย็น ชิวตี เมื่อพบกับบวนเมียอุ่ยเซี่ยแล้วเจ้าอย่าได้เพ่งพายถึงโฉมหน้าอันแท้จริงของเรา เพราะเหตุใด เพราะสิทธิ์ของท่าน เยี่ยงเทงโกเนียถูกแล้ว โคกิ้มชิวรอบทอดถอนหายใจอย่างสลดลันทด ตัวกอกลับมามีหนี้รักที่ยิ่งใหญ่ถึงป่านนี้เจียงเทงนางคือผู้ประโยคในห้วงแห่งรักอีกคนหนึ่งแต่ยามเมื่อหวนคิดถึงว่า ตนใหญ่ไม่ใช่เป็นในลักษณะนี้เล่าสตรีคุมหน้ามอโย่งหลังเป็นคู่มั่นหมายที่ถูกทำนองคองธรรมของตนตุยหุนเชงหนึ่งกวยยู่หุยมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับตนจนมีครรภ์ด้วยกันผู้ทงโลหิตซาโกเหมยรักตนตั้งแต่เมื่อแรกพบก่อนจะตายจากยังคำนึงถึงไม่รู้วายโคกิ้มชิวต้องเงียบงันไปทันทีเบื้องหน้าสายตามีเงาสีขาวสว่างวูบขึ้นเจียงเถงโกเนียได้ออกมายืนอยู่ที่นอกถ้ำหลังม่านน้ำตกอย่างชดช้อย เจียงโกเนีย อ้อโคเสี่ยวเฮียบ บนเมียผู้มีอาวุโสอยู่หรือไม่อยู่ท่านผู้นี้คือ เตียสู้หงอโกเนียนาง เป็นอย่างไรไป ได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งน่ากลัวโปรดเชิญซื้อแป โปรดตามข้าพเจ้ามาคนทั้งสามเดินเรียงรายเข้าไปในถ้ำหลังม่านน้ำตกวกซ้ายเวียนขวาอยู่คู่ใหญ่ จึงมาถึงอย่างหน้าห้องศิลาแห่งหนึ่งบนเมียอุ่ยเซียได้ดาหน้าออกต้อนรับ เมื่อเห็นเตี่ยสู้หงอในอ้อมแขนโคเกี้ยมฉิวแล้วสีหน้าพันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวว่า รีบเข้ามา เมื่อเข้ามาในห้องศิลาโคกิมชิวก็วางร่างเตียงสู้หงอลงที่เตียงศิลาอย่างแผ่วเบาทนุถนอมบนเมียอุ่ยเซียมิได้ส่งเสียงว่ากล่าวแม้แต่คำเดียว ยื่นมือไปตรวจดูอาการเตียสู้หงอทันที สายตาหลายคู่จับจ้องมองดูอยู่แต่ใบหน้าบนเมียอุ่ยเซียด้วยความตื่นเต้นตึงเครียดจนตัวเก่ง อีกคู่ใหญ่ให้ดังบนเมียอุ่ยเซียได้สายหน้าขึ้นช้าๆโคกี้จงใจหายว่าไปทันทีส่งเสียงระรัวขึ้นว่า ผู้มีอาวุโสไม่มีทางช่วยเหลือได้ บวนเมียอุ่ยเซียส่งเสียงทุ้มหนักตอบว่า อวัยวะภายในเคลื่อนที่ไปหลายแห่งจุดสำคัญ10 แห่งก็ถูกสกัดเอาไว้หัวใจเต้นแผ่วเบาแทบจะหยุดลงชีวิตมีอยู่ได้เพียงชั่ววูบเดียวเท่านั้นโคกี้จงคล้ายดังถูกสายฟ้าฟาดใส่แทบจะล้มฟุบไปในที่นั้นทันทีโคเก้มชิวร้องอย่างรันทดขึ้นว่า ผู้มีอาวุโส ไม่มีทางช่วยเหลือได้จริง หลานเราหรือจะมาหลอกลวงเจ้า ด้วยวิชาอันปราดเปรื่องในการรักษาพยาบาลของผู้มีอาวุโสแต่กลับจนปัญญาจะมารักษาได้ มีดอกแต่กล่าวแล้วก็เท่ากับไม่ได้กล่าวโคกิมชิวตาเจิดจ้าขึ้นทันทีรีบกล่าวอย่างร้อนรนว่า ผู้มีอาวุโส โปรดลองบอกมาฟังดูทีเล่า นอกจากจะใช้ยาฟื้นคืนชีวิตที่เราทุ่มเทความรู้และกำลังจวบชั่วชีวิตปรุงขึ้นมาให้นางกลืนกินลง ยาฟื้นคืนชีวิตถูกแล้วแต่เม็ดสุดท้ายนั้นได้ให้หลานเรารับประทานไปภายในเขามี่จงกกของดินแดนภาคใต้ไปแล้วโคกิมฉิวเย็นว่าไปทั่วร่างแต่ยังคงไม่ยอมท้อแท้สิ้นหวังกล่าวอีกว่า ไม่มีทางอื่นใดมาช่วยเหลือไว้ได้อีกแล้ว เรื่องนี้บวนเมียอุ่ยเซียก้มหน้าขบคิดอยู่คู่ใหญ่จึงกล่าวขึ้นว่า มีวิธีการอยู่อย่างหนึ่งสามารถยืดชีวิตของนางให้ยืนยาวไปได้ระยะหนึ่งแต่ไม่อาจช่วยให้นางรอดชีวิตขึ้นได้ โคกี้จงจิตใจคึกคักในบันดลกล่าวสวนขึ้นทันทีว่า ขอเพียงสามารถยืดชีวิตนางให้ยืนยาวออกไปอีกหลายวันเราก็พอจะขบคิดถึงวิธีการอื่นมาช่วยกันได้แล้ว โคกิมฉิวกล่าวในคานั้นว่าผู้มีอาวุโสวิธีการอันใด ต้องการโลหิตเจ้าบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ต่างถูกวาจานี้สะกดจนงงงันไปทันทีโคกิมฉิวเมื่องงงันไปวูบหนึ่งแล้วจึงกล่าวว่าต้องการโลหิตข้าพเจ้า ถูกแล้วเนื่องจากโลหิตของเจ้ามีเชื้อของยาฟื้นคืนชีวิตปะปนอยู่หากแม้นถ่ายโลหิตของเจ้าเข้าสู่ตัวนางสักส่วนหนึ่งแล้วจะสามารถทำให้นางยืดชีวิตออกไปได้อีก1 เดือน อีก1 เดือน โคกี้จงจับจ้องมองโคกิมชิวโดยสายตาที่มีประกายอันพิสดารอย่างยิ่งยวดมิทราบว่าเป็นวิงวอนขอร้องหรือตื่นเต้นยินดีหรือว่าลำบากยากใจแต่โดยสรุปแล้วมิอาจจะอธิบายให้เข้าใจได้เลยโคกิมชิวตอบอย่างมิลังเลรีรอเลยว่า อย่างนั้นขอเชิญผู้มีอาวุโสโปรดลงมือในบัดนี้เลยเจ้ายินยอม เรื่องนี้มินับว่าเป็นปัญหาอย่างไรดอกโคกี้จงส่งเสียงแผ่วเบาขึ้นว่าน้องเรา ดวงตาที่แวววาวเต็มไปด้วยความรู้สึกจนสังเกตได้ชัดโคกิมชิวหัวเราะให้อย่างสดใสไร้มารยา แน่นอนมิว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าโคกี้จงมีความสัมพันธ์ฉันใดกับเตี่ยสู้หงอดอกบวนเมียอุ่ยเซียเดินไปหยิบถุงหนังบนแคร่มาเปิดออกภายในนั้นล้วนแต่เป็นพวกมีดกรรไกรคีมและหลอดสารพัดอย่างโคกิมชิวอดไม่ได้อยู่ต้องถามขึ้นว่าผู้มีอาวุโสภายในเวลา1 เดือนนี้จะมีหนทางอื่นใดพอจะผ่อนคลายสถานการณ์หรือไม่บวนเมียอุ่ยเซียขบคิดอยู่คู่หนึ่งจึงกล่าวว่า ภายในเวลา1 เดือนหากแม้นสามารถหาเมล็ดบัวดำเฮกเหนยจี้มาได้แล้วก็มีทางช่วยเหลือได้โคกิมชิวจิตใจคึกคักขึ้นอักโขร้องอย่างปลาบปลื้มยินดีว่า ข้าพเจ้าผู้เยาว์ที่ต่ำต้อยน้อยฝีมือจะยินยอมทุ่มเทจนสุดกำลังความสามารถขอถามว่าอะไรที่มีนามเม็ดบัวดำ คือเม็ดบัวที่เกิดจากฝักบัวแต่เป็นสีดำสนิท บัวดำถูกแล้วบัวดำนี้มีใบเป็นสีดำดุจดั่งหมึกในฝักจะมีเพียง7 เม็ด บัวดำนี้ต้องเป็นเวลา30 ปีจึงออกดอกอีก30 ปีจึงจะมีฝักแก่พอใช้ได้ซึ่งก็หมายความว่าจะต้องกินเวลา60 ปีจึงจะมีบัวดำขึ้น7 เม็ด แล้วบัวดำนี้จะไปหาได้จากที่ใดกัน บนเทียนตี้สะสวรรค์ของยอดเขาเลาะตังหงแห่งอึ้งสัวโคกี้จงกล่าวอย่างพุ่งพ่านว่า เวลา1 เดือนมินับว่าสั้นนัก คงพยายามกระทำสำเร็จจนได้ บนเมียอุ่ยเซียสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า ยากมากโคกิมชิวรีบถามในทันทีว่าเพราะเหตุใดเจ้าทราบหรือไม่ว่าบนยอดเขาเลาะตังหงนั้นมีบุคคลเช่นไรอาศัยอยู่ เรื่องนี้กลับไม่เคยทราบเลย แป๊กกุกตัวเซียนโคกิมชิวบังเกิดแววอำมหิตขึ้นจนวูบวาบเข็นเสียงกล่าวว่า แป๊กกุกตัวเซียนอะไรเจ้ารู้จักกับจอมอสูรร้ายผู้นี้ด้วย ไม่เพียงรู้จักเท่านั้นข้าพเจ้ายังทะลวงตามันจนบอดไปข้างหนึ่งนี่นับว่าบังเอิญอย่างเหลือเกินแล้วข้าพเจ้ากำลังติดตามหาอยู่ทีเดียว อ้อแปะกุกตัวเสียนี้ป้องกันรักษาบัวดำยิ่งกว่าชีวิตจิตใจของมันเองในเมื่อเจ้าและมัน แต่มันไม่รู้จักข้าพเจ้า อย่างนั้นก็แปลกมากไปแล้ว เมื่อข้าพเจ้าประมือต่อสู้กับมันนั้นยังปลอมแปลงตัวเป็นเอกอัปลักษณ์อยู่ ที่แท้เป็นเช่นนี้แต่ทว่ายังมีปัญหา ปัญหาอันใด บัวดำต้องกินเวลาออกดอกเป็นฝักแก่จนใช้ได้ถึง60ปีเต็มที่ไปในคานี้จะบังเอิญเป็นเวลาที่ฝักแก่เก็บได้หรือไม่ก็มิทราบซึ่งความหวังก็ฝากไว้ในวาสนาเท่านั้นวาจานี้ว่ากล่าวจนสองพี่น้องแซ่โขเย็นว่าไปทั่วกายเป็นความจริงทีเดียวมันคือความหวังที่เลื่อนลอยน้อยนิดเหลือเกินโคกิมชิวกล่าวอย่างองอาจขึ้นว่า มิว่าอย่างไรก็ตามเมื่อทุ่มเทจนสุดกำลังความสามารถแล้วก็ปล่อยให้ไปเป็นตามลิขิตของฟ้าดินขณะนี้จะรีรอต่อไปไม่ได้ขอท่านผู้มีโอโสโปรดถ่ายเลือดก่อนเถิดบวนเมียอุ่ยเซียผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า ประเสริฐมากเจ้ามานั่งเคียงข้างนางโคกิมชิวเดินไปนั่งที่ข้างกายเตียสู้หงอตามคำสั่งทันทีบวนเมียอุ่ยเซียจับข้อมือของคนทั้งสองมากำไว้ในมือซ้ายส่วนมือขวาหยิบมีดเงินด้ามเล็กใช้ความรวดเร็วว่องไวอย่างสุดแสนกรีดชีพจรข้อมือของคนทั้งสองจนเป็นแผลจากนั้นใช้หลอดเงินที่ปลายแหลมทั้งสองฝากข้างเสียบไปในระหว่างชีพจรของคนทั้งสองโลหิตสดๆเป็นเส้นสายไหลจากหลอดเงินเข้าสู่กายของเตี่ยสู้หงอ หลานเหล่าใช้ลมปราณเร่งเร้าโลหิต บนเมียอุ่ยเซียเมื่อตวาดเบาๆแล้วพันประกบนิ้วทิมสกัดดุดดังเหินบินเข้าใส่จุดสำคัญทั้ง8แห่งของเตี่ยสู้หงอรอบกาย มินานเท่าใดสีหน้าเตี่ยสู้หงอได้แดงเรื่อขึ้นทีละน้อยทรวงอกก็สะท้อนขึ้นเบาๆลมหายใจก็เริ่มดังขึ้นโคกี้จงลอบบนบานกราบไหว้ต่อเทพธิดาฟ้าดินตลอดเวลาบวนเมียอุ่ยเซียร้องอย่างปลาบปลื้มยินดีว่าสำเร็จแล้วพางดึงหลอดเงินออกจากชีพจรเข้าเก็บไว้โคกิมชิวรีบสกัดจุดห้ามโลหิตไว้ เนื่องจากโลหิตถูกถ่ายไปเป็นจำนวนไม่น้อยจึงรีบหลับตาผนึกลมปราณเรียกร้องกำลังให้คืนมาได้จนอีกคู่ใหญ่จึงทุเราเป็นอักโขลืมตาขึ้นกล่าวว่า ผู้มีอาวุโสเตียโกเนียจะได้สติขึ้นมาเมื่อใด นางไม่ได้สติขึ้นมาดอก มิได้สติขึ้นมาเลย ถูกแล้ว นางจะดำรงอยู่ในสภาพนี้ไปเวลา1 เดือน หากแม้ไม่มีบัวดำมาแล้ว แม้เป็นเทพยดาก็ไม่อาจช่วยเหลือได้ ข้าพเจ้าผู้เยาว์มีเรื่องขอเรียนถาม เรื่องอันใด แปกุกตั้วเซียนไฉนไม่กลัวเกรงต่อหมัดมือและนิ้วที่ทิ่มสกัดเลย จอมมารลายผู้นี้ฝึกสำเร็จในวิชาเกียงสี่กง พลังผีตายซ่า มีกลัวต่อคมดาบอาวุธและน้ำไฟ แต่จุดที่สามารถทำอันตรายในชีวิตได้ อยู่ที่ตาทั้งสอง ขอบพระคุณในคำชี้แจงแนะนำข้าพเจ้าผู้เยาว์ขออำลาไปในบัดนี้เลย เจ้าไปเถิด สามารถกลับมาก่อนเวลาได้ จะประเสริฐมาก โคกิ้มชิวรับคำอย่างนอบน้อมผ่านล้วงเอาวัตถุสิ่งหนึ่งออกจากอกเสื้อ มอบให้แก่เจี้ยงเถงโกเนีย แล้วกล่าวว่า เจี้ยงโกเนีย ข้าพเจ้าแทบจะลืมไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าได้ค้นไข่มุกคางคกสวรรค์จากตัวเทพอสูรแขนเดียว แทนโกเนียมาได้แล้ว ขอโกเนียรับคืนไปเถิด เจียงเถงขอบตาแดงเรื่อขึ้นทันที กล่าวอย่างพุ่งพ่านดานใจเป็นที่สุดว่า โคเสี่ยวเฮียบ วิญญาณของผู้มาเกิดก้าวในปรภพก็จะตื้นตันในพระคุณที่ท่านการุณมา โกเนียกล่าวรุนแรงเกินไปแล้ว โคกี้จงพลอยกล่าวอย่างเร่งร้อนขึ้นบ้างว่า ข้าพเจ้าขอติดตามชิวตีไปสักครั้ง โคกิ้มชิวทราบดีว่า โคกี้จงไม่ปรารถนาจะอยู่ร่วมกับเจี้ยงเถงให้นานนัก จึงไม่ได้ว่ากล่าวอย่างไรไป คนทั้งสองพากันคารวะอำลาแล้ว วิ่งออกไปจากเทือกทิวเขานั้นอย่างเร่งร้อนรวดเร็ว